สวัสดีครับ หลายคนคงมีคำถามนะครับว่าเมื่อไหร่ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะสิ้นสุดลงเสียที หลายคนมีความพยายามที่จะหาทางออกไปสู่สันติภาพ และทำให้ความสงบสุขกลับคืนมาอีกครั้งครับ การให้การศึกษากับเด็กในพื้นที่อย่างเต็มที่ เป็นอีกวิธีทางหนึ่งที่พวกเขาคิดว่าจะสามารถทำให้ความไม่สงบในพื้นที่ลดลงได้ครับ ยกตัวอย่างอย่างที่จังหวัดยะลานะครับ มีจำนวนเด็กด้อยโอกาสมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนในจำนวนนี้ หกพัน คนจะหลุดออกจากระบบการศึกษา และกลายเป็นสาเหตุของการเกิดปัญหาทางสังคม และความไม่สงบในพื้นที่ครับ ดังนั้นโรงเรียนและคุณครูจึงกลายเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ ทีมงานของเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดยะลาครับ การศึกษาที่นั่นมีความน่าสนใจ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราพบก็คือว่าเด็กที่อยู่ในระบบการศึกษาเองก็อ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ครับที่โรงเรียนบ้านใหม่วันครู สองพันห้าร้อยสาม ตำบลไอยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีภาพที่ทำให้เห็นถึงความแตกต่างที่สัมผัสได้อย่างชัดเจน ระหว่างโรงเรียนปกติกับโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงที่ต้องได้รับการคุ้มกันภัยอย่างเข้มงวด และไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้น การศึกษาก็ยังคงเป็นเรื่องจำเป็นกับเด็กๆในพื้นที่เด็กชายคนนี้ชื่อว่าอับดุลลากีฟซาและอายุ สิบเอ็ด ปี เป็นนักเรียนบ้านใหม่วันครู เขายังคงอ่านหนังสือได้ไม่แตกฉาน แม้ว่าจะเรียนอยู่ชั้นป หก แล้วก็ตาม
ทำอะไรอยู่ครับ
แล้วอยู่โรงเรียนพูดภาษา
ภาษาไทย
การที่เด็กชายอับดุลลากีฟยังอ่านหนังสือได้ไม่แตกฉานนั้น ก็ทำให้เขาเรียนวิชาอื่นๆได้ไม่ดีนักเพราะว่าตำราส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่เป็นภาษาไทย
คนดีในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดี
คะแนนผลการทดสอบโอเน็ตระดับชั้นป หก เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาระบุว่า เขตพื้นที่การศึกษาที่ได้คะแนนโอเน็ตต่ำสุดนั้น ส่วนใหญ่เป็นเขตพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลการเรียนที่ตกต่ำของนักเรียนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บางทีอาจจะไม่ได้เกิดจากความไม่สงบในพื้นที่นะครับแต่ว่าเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในพื้นที่มากกว่าเพราะว่าเด็กๆกลุ่มนี้เวลาอยู่ที่บ้านจะพูดเป็นภาษามาลายูครับมาอยู่โรงเรียนถึงจะได้มีโอกาสพูดภาษาไทยนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กๆที่นี่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วก็มีภาวะอ่อนทางภาษาครับ เราอยากรู้ว่าแล้วคุณครูจะแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของเด็กในพื้นที่อย่างไร ครูวลัยพรเพชรดาครูผู้สอนภาษาไทยโรงเรียนบ้านใหม่วันครู ใช้วิธีการฝึกให้เด็กอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องท่องจำสระและมาตราตัวสะกดต่างๆด้วยการร้องเพลงเด็กจะจำได้ง่ายขึ้น
เช่นเหมือนมาตราแม่กกก็คือร้องให้เด็กร้องเพลงมาตราแม่กกมาตราแม่กกไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายเขาละครั้งตีดังกังวานเขาละครั้งตีดังกังวานมีสี่ตัวมีสี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีแบบฝึกทักษะอ่านคล่องเขียนคล่องและสื่อการสอนต่างๆเพื่อใช้ในการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยของเด็กๆด้วย
ก็เด็กก็จะได้ถออาถาคือในการทำซองเลื่อนคำนี้จะแยกแยกแยกเป็น อักษรสามหมู่เลยว่าช่วยในการผันวรรณยุกต์ด้วยค่อยเพิ่มระดับความยากง่ายขึ้นไป
ในที่สุดโรงเรียนบ้านใหม่วันครูก็มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีในลำดับต้นๆของเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดยะลา
ถ้าอยู่ในระดับของอำเภอนะคะของเราก็อยู่ในต้นๆถ้าระดับเขตของเราก็อยู่ในระดับ หนึ่ง หนึ่งถึงสิบตรงนั้น
สำหรับโรงเรียนบ้านใหม่วันครูเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกและมีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้นเจ็ดร้อยคนทั้งหมดนับถือศาสนาอิสลาม นอกจากกระบวนการเจรจาสันติภาพแล้วก็ยังมีกระบวนการจัดการศึกษาอย่างเต็มที่ที่จะเป็นวิธีในการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากต้นน้ำได้อีกวิธีหนึ่งและหวังว่าแนวทางนี้จะเป็นแนวทางที่นำไปสู่สันติภาพในไม่ช้าพวกเขาหวังกันว่าอย่างนั้นครับสวัสดีครับ
ความรู้ในการแก้ปัญหาเนี่ยถือ ถือว่าเป็นจุดแข็ง นะครับเป็นจังหวัดที่ดูแลเด็กตั้งแต่ปฐมวัยและเด็กด้อยโอกาสครับ แก้ปัญหาเหตุการณ์ความไม่สงบได้ นะครับ